สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับนุชซี่ ชาแนลนะคะ เอ่อมื้อนี้กับเริ่มเปลี่ยนที่นางเมืองนะคะ <laughs> ปกติดูนางหนาอันสิมานั่งบอกกับน้องจู เพราะว่า จะพากันเอารถตู้ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีไหมค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่องโจ เอ็น พี Channel ครับ นุชซี่ Channel
จะเอารถตู้ไป ใส่ประตูดูดให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ อันนี้เป็นคำสั่งของเพิ่นเนาะ อันตอนนี้จะไปสามคนนะคะ มีตาลมีนุชแล้วก็น้องจู ผู้ใหญ่บ้านบ่ได้ไปนำเด้อจ้า เพราะว่าเพิ่นไปถ่ายหนังเนาะ มื้อนี้พวกหนูก็สิไปเฮ็ดธุระหลายอย่างเลยค่ะ ไปทำประตูดูดไปเอาไปเอาเสื้อสูทไปเอา เสื้อผ้าที่บ้านพักนะคะ หลายอย่างเลยค่ะมื้อนี้ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เก้าโมงนะคะกำลังจะออกเดินทางแล้วนะคะ ตอนนี้เขาอยู่ลาดหลุมแก้วนะคะ เขาสิเข้าไปในเมืองแถวลำลูกกานะคะ อืมมื้อนี้รถสิติดบ่มื้อนี้
ไปทำอยู่ลำลูกกาเลย
รถจูกะ
ไปทำอยู่ลำลูกกาเลยใช่ไหม
ว้า บ่ตามจีเอ่อตามนั้น
ไปตามจี พี เอส บอก
แม่นตอนตอนนี้เราสิไปกินข้าวก่อนค่ะ ไปกินข้าวก่อนนะคะ ไปเติมพลังกันก่อนนะจ๊ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางไปกินข้าวกันก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้เราฮอดร้านตำบักหุ่งแล้วค่ะตำบักหุ่งปิ้งไก่ย่างไก่นะคะนี่ค่ะบรรยากาศนะคะ แบบข้างทางพี่น้อง
งั้นงั้นใส่ตีน
ตอนนี้หิวข้าวเลยค่ะ คนยโสหิวข้าวเนาะ <laughs> ก็สิมี นี่ค่ะ ว้าว ไก่ย่างนะคะ แล้วก็ ตำบักหุ่งนะคะตำมะรุมตำมะรุมนะคะ อันนี้เรามาเติมพลังก่อนนะคะ ก่อนจะเอารถไปทำประตูนะคะ แซ่บบ่แซ่บบ่น้องโจซิมแล้วบ่ อันนี้น้องตาลนะคะ อันนี้กินข้าวข้างทางเลยค่ะพี่น้องแบบว่า แบบบ้านๆเราเนาะ ต้องแบบว่าเราอ่าร่างกายต้องการข้าวเหนียวนะคะ แบบกินข้าวเหนียวแบบอยู่ท้องจั่งซี้ตอนเช้าเนาะต้องกินข้าวเหนียว แบบร่างกายต้องการปลาแดกนะคะ
อ่าฮะ
<laughs> ร่างกายต้องการปลาแดกค่ะ โอเคค่ะมากินข้าวกันเลย
แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์
แบบแซ่บเป็นบ่ จ้า ข้าวเหนียวนะข้าวเหนียว ข้างนี้ก่อนนะจับยังไง ถ้ากันมากินจะมีเงินบ่มีเงินพี่น้องบ่มีเงินสดย้านได้โอนเอาอยู่
วันนี้แซ่บมอพี่
ขาดอันแสดงเลยพี่น้อง ร่างกายต้องการแสดง
พยาบาลมาฟ้าวมาเถอะสูว่าซั่น พยาบาลมาฟ้าวมาเถอะสูว่าซั่น
น่าใส่
กองไทย
ตำบักหุ่งนะคะ
น้ำหนักก่อน
พี่จูไหนเนี่ย ขอบคุณครับ ครับผม ตัวสร้างยัง
สั่งมาสองตำเลยพี่น้อง
อ๋อไม่ใช่เขียวป่ะ เอาชาเขียวเหรอ
เท่าไหร่บ่เอาชาบักนาวก็ได้ สั่งน้ำชาบักนาวค่ะ
ก็มีเงินสดเลย เออน้ำโจมียืมโจกันเนาะ
อืมกี่บาทเหรอสองร้อย
ตำบักหุ่งยั่วค่ะ น้องโจว่าสิถ่ายคลิปมื้อนี้ ว่าสิได้ถึงคนติดตามประมาณพันนะครับเด้อขาดเท่าไหร่บอก
ไปอีกหนึ่งร้อย
โอ้ ฝากติดตามน้องโจด้วยนะคะ
หนึ่งร้อยคนนะครับ
ตอนนี้ของนุชสองหมื่นซับแล้วนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ สิเฮ็ดคลิปฉลองอย่างเนาะสองหมื่นซับเนาะ
เปิดตัวแฟนใหม่
เป็นแนวพี่นุชตัดออกหมดเลย
อืมใจเย็นไว้ถึงเวลา
ได้ครับผม
อ๋อ ข้าวข้าวตำบักหุ่ง คืออยากตำบักหุ่งแต่ แบบว่า ตั้งแต่ว่านนี่แล้ว กินเมื่อวานเนี่ยกินข้าวกับไอ้ อีสานท่าสวมนะว่านเนื้อตำแซ่บอีหลีพี่น้อง เนื้อตำบ่แบบบ่แบบตกตายแซ่บอีหลี
ตำอร่อยจริงๆ กินไปได้แซ่บพร้อมตำแซ่บพร้อม ครับผม
เมื่อวานนี่ พูดถึงว่าว่า ผ่านแค่เบิร์ดพี่น้อง แบบแบบเจียวเลย
แจ๋ว
แบบเจียว
แจ๋ว
เราว่าเฮ็ดเข้าปากกับขวางเนาะมันว่าจังซี่เนาะตอนนั้นเราว่า
นู่นน่ะมาข้าวเหนียว มากินข้าวเหนียว กินนู่นเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายค่ะกินได้เบิด กินกบกินเขียดกินหวกกินหยังนี่กินเบิดอ้อมน้องนัวก็กินแห้งแซ่บ โยนกินกบอยู่ตัว กินกบอยู่บ่
กินทุกอย่าง
ฮะ
กินทุกอย่างยกเว้นหมู
อ่าเขา
ดอกโจกินต้มหมูสิง
นู่นอันนั้นนู่นก็บ่กินงูกันค่ะ โอ้จะมันแซ่บค่ะกินข้าวนี่ อย่าว่ากินข้าวเหนียวนี่กินเช้ายากพี่น้อง
อื้อหือ
เนี่ยน้ำมาแล้วนะคะ
ก็แบบเท่าไหร่ครับ
พูดเลยค่ะ
ชาเขียวผง
เมื่อวานเอาเงินออกจากกระเป๋าก็ใส่ถุงกางเกงอีกตัวหนึ่งไว้
ได้คือได้ไปไว้ในกางเกง
พยายาม พยายามยุ่งเงียนบ่เพื่อไปเอากระเป๋าไป
อ๋อ เสื้อผ้าเนาะก็ดี
โอเคค่ะตอนนี้เรากินข้าวแล้ว เดี๋ยวจะไปร้านเฮ็ดรถต่อกันเลยนะจ๊ะ ขอกินก่อนสักหน่อย <laughs> ขอกินข้าวต่ออีกสักหน่อยค่ะก็จะไปร้านทำรถนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ
เหตุการณ์นี้เด้
ใส่เบิ่งดู เปิดเป็นบอ
ยามกินเขาบ่ต้องกินแห้งเก่านะ
แน่ละบ่นี่
อย่าเลย
อ๋อมันดังคลิปแม่นบ่เอาไว้เอาขอรีวิวอีกรอบนึง
งานมันต้องมันดึงเขาเอง มันดึงเขาเองเลย รายการนี้เลย
อ๋อเลิศแจ๋วแจ๋วแจ๋วน้องโจเทซิ่ง
แจ๋วจ้า ทดสอบกัน
โอ้ย <laughs> บ่เข้าเนาะหนู
คือลอกเองเลย
เออแจ๋ว
จ้า
เลิศ
ของขึ้นรถจ้า
พร้อมขึ้นรถนะจ๊ะ
แค่เดียว
แล้วเราก็จะไปต่อที่ลำลูกกานะคะ โอเคนะคะ
กินยาหรือยัง
ค่ะ หลังจากที่นุชเอารถตู้อ่าไปเฮ็ดประตูมาเนาะค่ะกับน้องตาลกับโจนะคะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่กองถ่ายแล้วนะคะ ก็เดินทางมาฮอดกองถ่ายแล้วพี่น้องมาถ่าบิ๊กเนาะ อ่าหลังจากเฮ็ดประตูรถแล้วก็แวะไปซื้อของกล่องซื้อน้ำหยังมาไว้ ให้บิ๊กนะคะเพราะบิ๊กสั่งไว้นะคะเพิ่นสั่งไว้เนาะ ก็ดิ่งตรงมาที่กองถ่ายเลย อ่า ตอนนี้ก็มานั่งถ่าบิ๊กถ่ายหนังค่ะ ก็สิแล้วประมาณสี่ทุ่มค่ะ พวกเราก็นั่งถ่าจะรอเจเล <laughs> แบบน่ารักนะคะนั่งถ่าจะรอเจเล ก็ถ่าเพิ่นถ่ายหนังแล้วเนาะค่ะ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็นั่งถ่ากันต่อไป <laughs> คลิปวันนี้ก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีนะคะ อ่าวันนี้นุชก็ขอปิดคลิปไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะคะ ที่ติดตามทีมงานเราทุกคนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น้ำเด้อพี่น้องเด้อเพื่อนไทยหนังเบิร์ดมือเบิร์ดเว้น <laughs> แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานที่อยู่บ้านพักนะคะ ที่ซ้อมเต้นหนัก แล้วก็รวมถึงนักนักดนตรีด้วยนะคะ ที่ซ้อมหนักนะคะ เอ่อโอเคนะคะ ก็ฝากติดตามทุกคนเลยนะคะ ให้กำลังใจทุกคนด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นุชขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ